ครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับกับวิชาบาสเกตบอลก็อีกเช่นเคยครับพบกับคุณครูบอยนะครับที่จะคอยสอนและสอดแทรกความรู้ต่างๆเกี่ยวกับบาสเกตบอลนะครับให้เด็กๆได้รับชมและรับทราบกันนะครับก็ต่อเนื่องกันเลยเนาะจากเมื่อคลิป ที่2นะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงบาสเกตบอลนะครับวันนี้เราก็จะเป็นการ เลี้ยงเช่นกันนะครับเป็นการเลี้ยงบาสเกตบอลเช่นกันเพียงแต่ว่า ลักษณะในการเลี้ยงนะครับจะเป็นการเลี้ยงบาสเกตบอล แบบ หลบหลีกคู่ต่อสู้ นะครับ มันก็จะ ต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับการเลี้ยงของคลิปที่2นั่นแหละนะครับถ้าเด็กๆได้ดูคลิปที่2นะครับย้อนกลับไปดูคลิปที่2เสร็จแล้ว แล้วกลับมาดูคลิปนี้เด็กๆก็จะสามารถ ทำได้เพราะว่ามันต่อเนื่อง คุณครูบอยเคยบอกเด็กบอกว่าให้เด็กๆลองฝึกลองทำเปิดดูบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆเพื่อให้มันต่อเนื่องนะฮะ แล้วเราจะได้คุยกันรู้เรื่องนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณครูบอยจึงบอกว่าให้เด็กๆไปลองฝึกดูไปลองทำดู นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวขอทบทวน เรื่องของการเลี้ยงบาสเกตบอลก่อนนะครับหรือการ carry นั่นแหละนะฮะ แน่นอนนะครับ หลักสำคัญของการเลี้ยงบาสเกตบอลนั่นคือ มือนะครับนิ้วมือข้อมือ นะครับ ทีนี้การ control ว่าจะไปซ้ายไปขวามันขึ้นอยู่กับนิ้วมือ นะครับ การออกแรงนะครับเบาหรือแรงขึ้นอยู่กับข้อมือ นะฮะ แล้วการหลบหลีกนะครับหรือควบคุมในการ อ้อมคู่ต่อสู้ในการเลี้ยงหลบไปทางซ้ายหลบไปทางขวาอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่นิ้วมือนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะฮะ ทีนี้ นะฮะ ใครที่ อยู่บ้านแล้ว ยังไม่ได้ซื้อลูกบาสก็มีคำถาม request กลับมาหาครูบอยว่าใช้ลูกบาส ใช้ลูกบาสนอกเหนือจากลูกบาสเนี่ยได้ไหมที่เป็นลูกทรงกลมแล้วเด้งได้ใช้ได้นะฮะแต่ครูบอยเคยบอกแล้วว่า อารมณ์หรือ feel ในการเลี้ยงหรือความรู้สึกเนี่ยมันจะต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยแต่ถ้าเด็กๆไม่อยากออกไปข้างนอกไม่อยากซื้อไม่เป็นไรใช้ได้ใช้แทนไปได้นะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรใช้ได้นะฮะส่วนใครที่อยากจะฝึกหรือ ซ้อมในการ แข่งขันหรือในการฝึกจริงๆแบบอยากได้อารมณ์จริงๆนะฮะก็ซื้อลูกบาสได้ครูบอยบอกแล้วว่ามันมี99บาท120 150แล้วแต่หนูเลยนะครับก็มาตรฐานของลูกบาสจะเป็นไซส์7นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปที่6นะครับคลิปที่6นะฮะว่าด้วยเรื่องของการเลี้ยงบาสเกตบอลแบบหลบหลีกคู่ต่อสู้ นะฮะ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเรามาทบทวนของเก่ากันเลยนะครับเดี๋ยวขอลูกบาส1ลูกขออนุญาตนะครับ เสกลูกบาสมาแล้วครับนี่ สุดยอดยอดเยี่ยมอ่ะทีนี้ เด็กๆคงจะจำได้คลิปที่2ครูบอยสอนบอกว่านะครับ กางนิ้วออกนะครับให้เป็นลักษณะ ทั้ง5นิ้วกลางออกโดยที่เราจะไม่เกร็งนะครับทำหน้าที่ของลูกบาสก็คือการตกแล้วเด้งขึ้น เห็นไหมฮะหน้าที่ของเราคือพอลูกบาสตกขึ้นตกลงพื้นขอโทษนะครับตกลงพื้นนะแล้วเด้งขึ้นให้เรากางนิ้วมือ ค่อมลูกบาสไว้ในลักษณะนี้แล้วใช้แรงข้อมือนะครับกดลงไป โดยให้นะฮะนิ้วมือนะครับในการ control ว่าไปซ้ายไปขวา เห็นไหมฮะมันอยู่ที่นิ้วมือ เห็นไหมครับเด็กๆดูสังเกตที่นิ้วมือคุณครูบอยนะครับครูบอยถอยหลังนิดนึงนะ เห็นไหม มันไปได้หมดนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ อ่ะแล้วใครที่ยังไม่คล่องเมื่อครั้งที่แล้วครูบอยบอกไว้ใช่ไหมลูกให้ชำเลืองดูได้นิดหน่อยก้มมองได้นิดหน่อยนะครับ แต่อย่าจ้องใช่ไหมครับอย่าจ้องมองแบบนี้ เพราะอะไรจำได้ไหมครับเพราะอะไรครับ ถูกต้องมันจะติดเป็นนิสัยนะครับมันทำให้เกิดความเคยชินมันไม่เหมาะที่ จะเป็นการเล่นบาสนะครับหรือเป็นการฝึกทักษะนั่นเองให้เราชำเลืองดูได้นิดหน่อยพอเราชำเลืองดูแล้วนะครับให้ร่างกายจดจำ นะฮะแรงที่เรากระทำลงไปนะฮะให้ร่างกายจดจำให้มือเนี่ยเราสัมผัสลูกบาสแล้วเด้งขึ้นมาเราก็จะไม่สามารถที่จะ control ได้ถ้าเราไปจ้องมากๆนะฮะเราก็จะไม่สามารถเล่นกับเพื่อนๆได้นะฮะแต่ถ้าเรา มอง ชำเลืองดูนิดหน่อยนะครับได้พอเลี้ยงไปนานๆเนี่ย ร่างกายจดจำละ น้ำหนักเท่านี้ แรงที่ออกไปจากข้อมือเท่านี้นะครับ ความรู้สึกที่ลูกบาสเข้ามามือ แบบนี้ รู้สึกยังไง เราก็จะทำไปโดย เป็น auto เนาะ ไปแบบ auto เลยซ้ายขวาซ้ายขวาการเลี้ยงบาสจำเป็นเป็นอย่างยิ่งต้องฝึกทั้งสองมือ นะครับต้องเป็นทั้งซ้ายทั้งขวา ถามว่าเป็นมือเดียวเลี้ยงมือเดียวได้ไหมก็ได้นะฮะแต่ว่าเด็กๆจะเขาเรียกว่าเหมือนกับเสียโอกาสเสีย เวลาเพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาคู่ต่อสู้เข้ามาแย่งเราเนี่ยนะครับเขาใช้สองมือแต่ถ้าเรายังใช้มือเดียวในการเลี้ยงเนี่ยเราจะเสียเปรียบนั่นเอง โอเคไหมนะครับนี่คือทักษะการเลี้ยงนะครับทบทวนให้แล้วนะอ่ะ ทีนี้ เราจะทำการเลี้ยงลูกบาสเกตบอลแบบหลบหลีกทำอย่างไรนะครับ หนึ่งแน่นอนครับต้องเป็นการ control ต้องเป็นการเลี้ยงลูกบาสแน่ๆละ เทคนิคที่2นะครับ คือการก้าวเท้า นะครับการก้าวเท้า เทคนิคที่3คือ ลักษณะการใช้ลำตัวในการบัง นะฮะเดี๋ยวครูบอยจะบอก3อย่างนี้ ในการเลี้ยงในการหลบหลีก โอเคนะครับเริ่มจากอันที่1คุณครูบอยบอกว่าในการเลี้ยงใช่ไหมครับในการเลี้ยงก็คือ control ใช้มือขวาหรือมือซ้ายในการเลี้ยง นะฮะ อันนี้เห็นละเห็นชัดเจนเลยว่ายังไงเด็กๆก็ต้องทำ ใช่ไหมครับทีนี้ อันที่2นะครับก็คือการใช้เท้าหรือการก้าวขานั่นเอง ทำอย่างไรเพื่ออะไรขออนุญาตเสกกลวย โป๊ะ มาทางนี้นะครับเสร็จแล้วการที่เรา ใช้เท้าในการก้าวนะครับทำเพื่ออะไรนั้นนั่นก็คือ เวลาเราเลี้ยงลูกบาสนะครับ พอเราเลี้ยงมาเสร็จสมมุติว่ากรวยนี้คือคู่ต่อสู้เนาะคือคู่ต่อสู้ เราถนัดขวา แล้วเราจะเลี้ยงไปในแนวนี้ วิธีการปฏิบัติคือนะครับ ใช้ มือขวาเลี้ยงลูกบาสใช้ขาซ้ายหรือเท้าซ้ายเนี่ย ก้าว บังคู่ต่อสู้ไว้เห็นไหมฮะ คู่ต่อสู้อยู่แบบนี้ เราใช้เท้าซ้ายก้าว นะฮะเราใช้เท้าซ้ายก้าวค่อมคู่ต่อสู้ไว้หันหลังให้คู่ต่อสู้นะครับ นะฮะนี่คือทำไมต้องใช้ขาใช่ไหมครับ ต่อไป ลำตัว อันที่สาม นะครับลำตัวนะครับพอเราก้าวเท้านะครับค่อมคู่ต่อสู้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราก้มอย่างนี้มากเกินไปคู่ต่อสู้ที่ตัวสูงตัวใหญ่หรือมีความคล่องแคล่วหรือมีความรวดเร็วนั้นน่ะสามารถเข้าไปล้วงได้แต่การล้วงหรือการเข้ามาขโมยบอลเราเนี่ย นะฮะ ถ้าเขาโดนเนื้อต้องตัวเราหรือโดนมือเราเขาจะฟาวล์ดังนั้นเขาต้องใช้ ความเร็วในการขโมยบอล ทีนี้วิธีการที่จะไม่ให้เขาขโมยบอลและจะรู้ได้ว่าคู่ต่อสู้นั้นเคลื่อนที่ไปทางไหนนั่นก็คือลำตัวใช้ท่อนสีข้าง สะโพกนะครับหรือหลัง หรือไหล่ของเราก็แล้วแต่นะครับแนบไปที่ คู่ต่อสู้แล้วเราจะทราบว่าคู่ต่อสู้เคลื่อนไหวไปทางไหน เพื่ออะไรเพื่อที่จะสมมติว่าคู่ต่อสู้ นี่สมมติเป็นคู่ต่อสู้นะครับครูบอยเลี้ยงอยู่นะฮะพอครูบอยเอาสะโพกแนบของคู่ต่อสู้ไว้นะครับแนบขาแนบลำตัวแนบมือเขาก็แล้วแต่พอเขาเคลื่อนไปทางโน้นเราก็รู้ตัวละว่าเขาจะต้องเคลื่อนไปทางไหนเราก็เลี้ยง เพื่อเบี่ยงเบนลูกบาสและเอาตัวบังเขา เห็นไหมง่ายไหมลูกง่ายไหมครับ อ่ะ ทางซ้ายก็เหมือนกันพอเลี้ยงซ้ายเสร็จปั๊บ1เลี้ยงด้วยมือ2ขาค่อม3นะครับ body check นะครับ body check พอเราเช็คดูว่าอ่ะคู่ต่อสู้มาทางนี้นะปั๊บ เห็นไหมฮะ นี่คือปัจจัยหลักๆที่ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะไม่ค่อยบอกกันเท่าไหร่มันเป็นเทคนิคและการเรียนการสอนในแบบใหม่ที่คุณครูบอย ใช้ประสบการณ์นะครับ กว่า30กว่าปีที่เล่นบาสนะครับก็เอามาสอนเด็กๆง่าย เข้าใจ และได้ผล นะครับ3สิ่งนะครับ การเลี้ยง 2การก้าวขา นะครับค่อมคู่ต่อสู้3 body check ก็คือใช้ลำตัวสัมผัสแตะเขานะครับแต่เวลาเราเลี้ยงนะครับอันนี้เป็น ทริคในการเล่นบาสถ้าเราเลี้ยง แล้วเราใช้ ศอก ใช้มือผลักเขาถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราจะฟาวล์ นะครับเป็นฟาวล์บุคคลแบบนี้ไม่ได้ สิทธิ์ในการเล่นบาสนะครับในการครองบอล นะครับในการครองบอลเนี่ยคนที่มีบาสเนี่ยจะมีสิทธิพิเศษนะครับหมายความว่า เวลาเราเลี้ยงบาสอยู่กรรมการจะดูแลเราเป็นพิเศษหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการขโมยบอลหรือโดนตัวเราโดยที่ ทำให้เราเสียการครองบอลนั้นอยู่ในดุลพินิจของกรรมการแล้วเราเสียบอลโดยลักษณะนี้ กรรมการจะเป่าฟาวล์ให้กับเรา นั่นจะหมายความว่าคนที่จะมาแย่งเรามาโดนตัวเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฉุดดึงผลักดันรั้ง ตี เข้าด้านหลัง นะครับใช้ศอก ใช้สะโพกใช้เข่าดันยังไงเราก็แล้วแต่ที่เป็นเทคนิคทั้งหลายเนี่ย กรรมการจะมองว่าเขาเสียฟาวล์ ทำให้เราเสียการครองบอลโดยตั้งใจ ฉะนั้นเราจึงจะได้ฟาวล์จากคู่ต่อสู้นั่นแสดงว่าคู่ต่อสู้จะต้องเสียสิทธิ์ฟาวล์บุคคล1ครั้ง นะฮะ ทีนี้มันก็เข้าไปอีก ถ้าอยู่ใน โซนหัวกะโหลกเขาเรียกว่าโซนหัวกะโหลกนะครับถ้าเป็น ของบาสนะฮะหรือตอนนี้ศัพท์สมัยใหม่เขาเรียกว่า end zone นะฮะหรือโซนหัวกะโหลกอันเดียวกัน นะฮะถ้าเราอยู่ในโซนของคู่ต่อสู้อยู่ในโซนหัวกะโหลกถ้าเขาฟาวล์เราจะได้ชูลูกโทษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่า เรากำลังขึ้นไปชูตเรากำลังขึ้นไป layup ให้อย่างนี้เราจะได้ชูตลูกโทษ แต่ถ้าฟาวล์ในเขตโทษธรรมดานะครับ โป๊ะ เขาจะเสียฟาวล์บุคคลหนึ่งครั้ง เราก็จะได้สิทธิ์ในการ ส่งบอลเข้ามาเล่นในสนามหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมเริ่มมี trick ต่างๆละบาสเป็นอะไรที่ละเอียดและยุติธรรม ครูบอย มีความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่ากีฬาบาสเกตบอล หรือกีฬาอเมริกันฟุตบอลอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของอเมริกาเนี่ยเขาจะมีการคุ้มครองจะมีการ แฟร์หมายความว่ายุติธรรมสำหรับในการเล่นทั้งสองฝ่ายนะครับเขาจะมีกติกาที่ค่อนข้างที่จะละเอียด อันนี้คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกีฬาปะทะ นะครับ กีฬาปะทะเขาจะลดกัน มีอารมณ์โต้ตอบ ลดการพูด ลดการ อะไรทุกๆอย่างนะครับ มันจะ อ่อนนิดนึง ดังนั้นเขาต้อง เป่าฟาวล์ทันทีเพื่อระงับเหตุ โอเคไหมครับ อ่ะ โอเคทบทวนใหม่นะครับ การหลบหลีกคู่ต่อสู้นะครับ เลี้ยงหลบหลีกคู่ต่อสู้นะฮะ เอาแบบ เปิด ระยะไปเลยนะครับ บอยเลี้ยงปุ๊บหนึ่งเลี้ยงสองก้าวขาค่อมสาม body check หลบไป เห็นไหมครับ ต่อไปอ่ะข้างซ้ายบ้างก็ได้ครับ เลี้ยงซ้าย สองเก้าสาม body check หลบไป เห็นไหมครับ อันนี้เป็นการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ ในแบบระยะประชิดนะครับ ส่วน การเลี้ยง อีกแบบหนึ่งที่ใช้ก็คือ cross over นะครับ คือเนี่ยคู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้า นะครับ เราใช้ทักษะความสามารถของเราล่อหลอกปึ๊บ ไปละนะครับ อันนี้ไปละ อันนี้ขึ้นอยู่กับ การฝึกฝน นะครับ ประสบการณ์ที่เราโดน สกรีนโดนบล็อกอะไรทั้งหลายทำให้เรารู้จังหวะในการหลบคู่ต่อสู้นะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็น ทักษะ และกระบวนการในการเล่นบาสเกตบอล ซึ่งเป็นอะไรที่สนุกมากนะครับอ่ะเด็กๆก็จะเห็นได้ว่า บาสมันเป็นอะไรที่ไม่ยาก ทีนี้เด็กๆที่ยังไม่ค่อยคล่อง นะครับ เริ่มจากทำช้าๆไปก่อน ยังไม่ต้องรีบนะครับ เริ่มจากการเคาะลูกบาสก่อนเลี้ยงลูกบาสนั่นเอง ปังปังปังซ้ายขวาฝึกนะครับ ถ้าเด็กๆดูคลิปที่2เด็กๆก็จะเข้าใจว่าทำไมครูบอยถึงอยากให้เด็กๆฝึกเลี้ยงนะครับ ทำไมครูบอยอยากให้เด็กๆดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้คุยกันรู้เรื่องใช่ไหม เนี่ยพอเราคุยถึง คลิปที่6เนี้ย เด็กๆก็จะผ่านคลิปที่2มาจะรู้สึกว่าอ๋อ อ๋อ นี่คือเหตุผล ว่าทำไมถึงต้อง มีการฝึก และดูคลิปของคุณครูบอยให้จบ เสร็จแล้วใครไม่เข้าใจดูรอบ2รอบ3เอาไปฝึก เห็นไหมฮะ ก็ เน้นย้ำนะครับ เน้นย้ำว่า ของคุณครูบอยเทอมนี้นะครับ ก็จะมี ใบงานอยู่แค่อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าใบงานอยู่ในคลิปที่เท่าไหร่นะครับ แต่ครูบอยใจจริงๆ อยากให้เด็กๆฝึกนะครับ อยากให้เด็กฝึก เพราะมันไม่ยากเลยนะฮะ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ในลักษณะนี้ นะฮะ โอเค ขออีกหนึ่งเที่ยว อันนี้เอาแบบปิดจังหวะ ช้าๆ โอเคไหม ช้าๆนะครับอ่ะ แบบที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งนั่นเองครับ เลี้ยง เดินเข้าหาคู่ต่อสู้ ข้อที่สองนะครับก้าวเท้าค่อม ข้อที่สาม body check body check body check นะครับ body check เขาเช็คเขาปุ๊บ พอสัมผัสได้เสร็จปั๊บเลี้ยง หนี นะครับ ฉีกออกไปนั่นเอง ฉีกซ้าย ฉีกขวาแล้วแต่จังหวะของเรา นะฮะ โอเคนะ แบบ ปิดจังหวะ 3 อย่าง นะครับ เด็กๆ โอเคนะครับ อ่ะ ดูใหม่นะครับ 1 เลี้ยง 2 การก้าวขา 3 body check อ้อมหลบไป นะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือการ เลี้ยงหลบหลีกคู่ต่อสู้ แล้วก็จะมีอีกหลายอย่างนะครับ ในการ หลบหลีก แต่อีกอย่างหนึ่งที่ครูบอยทำให้ดูนั่นก็คือ มันก็มีหลายแบบนะ spin move นะครับ spin move ก็คือ การเลี้ยงนะครับ อันนี้ ยังไม่ต้องฝึก แต่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าเด็กๆยังไม่คล่อง เวลาเลี้ยง spin move มันเป็นชั้นสูง แล้วเวลา เราทำเนี่ยมันจะเป็นการ double ball นะครับ เพราะอะไรเนี่ย spin move ปุ๊บ up ไปแล้ว แบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าเด็กๆที่ยังไม่คล่องมันก็จะกลายเป็น double ball เพราะอะไรเนี่ย พอเด็กๆเลี้ยงเสร็จปั๊บ spin move ปุ๊บพักบอลไงพักบอลหมุนบอลอย่างนี้ปุ๊บเลี้ยงอย่างนี้เรียบร้อยเลย เสร็จเป็นการ double ball หรือเป็นการพาบอลของบาสเกตบอล ซึ่ง มันเป็นการผิดระเบียบ มันไม่ใช่เป็นการฟาวล์ลูก เป็นการผิดระเบียบ ของผู้เล่น การผิดระเบียบแบบนี้ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง นะฮะ แต่เราจะเสียผลประโยชน์ในการเล่นนั่นเอง ดังนั้นให้เด็กๆเรียนและฝึกศึกษาไปด้วยครูบอยก็จะสอดแทรก สิ่งต่างๆ ที่เป็นความรู้ที่เอามาใช้ได้จริงกับบาสเกตบอลให้เด็กๆได้รับรู้รับทราบนะฮะ โอเคนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงพอเท่านี้อยากให้เด็กลองไปฝึกดูอันนี้เริ่มจะ เคลื่อนไหวนะเริ่มจะมูฟละเริ่มเด็กๆเริ่มจะเป็นเทพละถ้าเด็กทำได้นะฮะเป็นอะไรที่ สนุกนะสนุกมากสำหรับกีฬาบาสเกตบอลนะครับก็ฝากเอาไว้ให้เด็กๆได้รู้ว่ากีฬาบาสเกตบอลเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่เด็กๆคิดนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่ เล่นตรงไหนก็ได้แต่อีกเช่นเคย 1. ความปลอดภัย 2. เรื่องความปลอดภัยในทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ กระจกหรือสิ่งของที่รอบตัวที่มันสามารถแตกหักได้พยายามดูพยายามห่างๆเขาอย่าไปเล่นใกล้นะครับเพราะบางทีเราเอาไม่อยู่เราควบคุมไม่ได้ พัวไปแตกนะฮะคุณพ่อคุณแม่เสียเงินเสียทองอีกนะครับก็ฝากเอาไว้เรื่องความปลอดภัยของเด็กอย่าลืมตัดเล็บ นะครับอย่าลืมตัดเล็บแล้วก็หาที่กว้างๆในการเล่นใครมีพี่มีน้องมาเล่นได้ยิ่งดีใครไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีญาติอยู่คนเดียวทำแบบที่คุณบอยทำไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้นะครับโต๊ะ หรือเสาอะไรก็แล้วแต่มาวางไว้ทำแทนว่าเป็นคู่ต่อสู้นะครับแบบฝึกก็มีอยู่เท่านี้โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ครูบอยมีสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับบาสให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามกันได้ครับผมสวัสดีครับ